สำหรับช่วงสุดท้ายช่วงเขี้ยวเล็บกองทัพนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เชิญชมค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินีขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง ที่เกี่ยวกับด้านการเกษตร เกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสาน โดยน้อมนำแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมภายในศูนย์การเรียนรู้ และนำตัวอย่างของโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดงยอ จังหวัดสกลนคร และโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านทางหลวง จังหวัดนครพนม ที่กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินงานสนองแนวพระราชดำริจนประสบความสำเร็จ มาเป็นแนวทางการจัดแสดงสาธิต โดยมอบให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการจัดกิจกรรมเป็นลักษณะฐานการเรียนรู้ใช้พื้นที่ภายใน กรมการสื่อสารทหาร เนื้อที่ สิบสองจุดห้า ไร่ แบ่งพื้นที่ออกเป็นสามส่วนหลักประกอบด้วย พื้นที่เรียนรู้หนึ่งไร่พอเพียง พื้นที่ฐานการเรียนรู้และแปลงสาธิตเนื้อที่เจ็ดไร่ และพื้นที่แหล่งน้ำ สี่จุดห้า ไร่ โดยกิจกรรมหลักดังกล่าว มีการจัดกิจกรรมที่เกื้อกูลกัน เพื่อสร้างความยั่งยืนในการทำเกษตรกรรมตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แปลงสาธิตพื้นที่เรียนรู้หนึ่งไร่พอเพียง มีกิจกรรมหลักสองกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมสร้างบ้านพักอาศัย ขนาดเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดย่อม สามถึงห้า คน มีพื้นที่ใช้สอยสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตแบบไทย กิจกรรมการประกอบอาชีพเชิงเกษตรผสมผสาน เป็นกิจกรรมที่มีความเกื้อกูลเชื่อมโยงกัน เช่น การทำนาข้าว พร้อมทั้งเลี้ยงปลาในนาข้าว นำรำข้าวที่ได้จากการสีเป็นอาหารสุกร นำปลายข้าวเป็นอาหารไก่ แกลบใช้รองคอกสุกร และทำปุ๋ยใช้ในแปลงพืชผักสวนครัว ฟางข้าวใช้เป็นอาหารโคเป็นต้น ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมตามวิถีทางสังคมของแต่ละภูมิภาค ฐานการเรียนรู้และแปลงสาธิต เป็นกิจกรรมที่แบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ เกี่ยวกับการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การอนุรักษ์ดินและน้ำ การใช้พลังงานทดแทนจำนวน สิบหก ฐานประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ฐานการเรียนรู้การปลูกไม้ผลแบบผสมผสาน ฐานการเรียนรู้การผลิตไบโอดีเซล ฐานการเรียนรู้การปลูกพืชสมุนไพร ฐานการเรียนรู้การผลิตอาหารสัตว์ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหมูหลุม ฐานการเรียนรู้การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ฐานการเรียนรู้การผลิตก้อนเชื้อและเพาะเห็ด ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ดำภูพาน ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่พื้นเมือง ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงกบ ฐานการเรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิก ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาในกระชัง ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือน ฐานการเรียนรู้การเผาถ่านและทำน้ำส้มควันไม้ พื้นที่แหล่งน้ำ ได้แบ่งพื้นที่ สี่จุดห้า ไร่ สำหรับใช้เป็นแหล่งเก็บน้ำต้นทุนในการดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตร ภายในศูนย์การเรียนรู้ นอกจากนี้ ได้จัดกิจกรรมอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยปลูกหญ้าแฝกตามแนวร่องน้ำ และกิจกรรมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ผลิตไฟฟ้าป้อนระบบสูบน้ำที่ใช้ภายในศูนย์การเรียนรู้ พร้อมทั้งแนะนำการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายภายในศูนย์ และรายรับที่ได้จากการจำหน่ายผลผลิต ในกิจกรรมที่ก่อให้เกิดรายได้อีกด้วย กิจกรรมต่างๆในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกองบัญชาการกองทัพไทย มุ่งเน้นความเรียบง่าย มีเหตุมีผล ทำอย่างมีระบบ มีความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นต้นแบบของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยนำวัตถุดิบเหลือใช้ภายในครัวเรือน มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และนำรายรับจากการจำหน่ายผลผลิต มาใช้เป็นทุนในการดำเนินงานของศูนย์ รวมทั้งยังนำรายได้บางส่วนมาบริหารกิจกรรมประชาสัมพันธ์ และต้อนรับผู้มาเยี่ยมชมกิจกรรมของศูนย์ได้อีกทางหนึ่งด้วย
แล้วก็จะมีผักไข่ไก่ไข่เป็ดจำหน่ายนะคะ มีปลาในกระชังมีกบ นะคะ แล้วก็มีผักต่างๆมากมายค่ะ ก็ขอเชิญนะคะ ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของเราแห่งนี้ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกองบัญชาการกองทัพไทย เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินี ที่จัดตั้งขึ้น เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แห่งนี้ จะเป็นศูนย์รวมความรู้ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป สามารถใช้เป็นสถานที่ศึกษาการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างสมดุลเหมาะสม มีความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่พอเพียง ที่จะก่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป นอกจากนั้น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกองบัญชาการกองทัพไทย ยังเตรียมการมุ่งสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยจะขยายผลให้เป็นศูนย์การเรียนรู้แก่มิตรประเทศ ที่มีภูมิอากาศและภูมิประเทศใกล้เคียงกับประเทศไทย โดยนำแนวทางพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละประเทศต่อไป